สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Black Panther Wakanda Forever กันดีกว่านะครับ โดยเรื่องราวในวันนี้เองเนี่ยนะครับผมเราจะพูดถึงตอนท้ายของเรื่องแล้วกันนะหลังจากที่ทุกอย่างเนี่ยมันดูจะเข้าสู่บทสรุปแล้วถูกไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แล้วก็ขอเตือนไว้ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเลยว่าเนื้อหาตรงนี้เองเนี่ยมีการ spoil เนื้อหาในหนังอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าท่านผู้ชมคนไหนกลัว spoil ยังไม่ได้ดูหนังมาก็ปิดไปก่อนได้เลยนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวโดน spoil แน่นอนนะ โอเคนะครับผมเรามาเริ่มฟังเนื้อหากันเลยดีกว่า โดยตามหัวคลิปในวันนี้เลยเนี่ยนะครับผมก็คือจะเกิดอะไรขึ้นกับ Wakanda หลังจากเหตุการณ์ใน Black Panther สอง นะครับ สิ่งที่เราทบทวนกันมาก่อนเนี่ยก็คืออะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับผม Wakanda เนี่ยดูเหมือนว่าจะหาข้อสรุปร่วมกับทาล็อกคานได้แล้วนะครับก็คือพวกเขาเนี่ยจะไม่สู้กันแล้วนะครับผมแล้ว Wakanda เนี่ยจะช่วยในการที่จะปิดบังเรื่องการมีอยู่ของทาล็อกคานให้กับทาล็อกคานด้วยนั่นเองนะครับก็เท่ากับว่าเหมือนสองชาติเนี้ยเป็นพันธมิตรกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ทางทาล็อกคานเองเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ถูกไหมนักรบของทาล็อกคานเองอะไรแบบนี้แต่ตัวของเนมอร์เองเนี่ยนะครับผมค่อนข้างจะพอใจแล้วก็เห็นเลยเห็นถึงโอกาสที่มันจะมาถึงแล้วว่าเดี๋ยว Wakanda เนี่ยจะต้องมาขอความช่วยเหลือจากทาล็อกคานอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า Wakanda เนี่ยจะถูกโลกทั้งใบอ่ะเข้ามารุมจัดการอย่างแน่นอน อย่างที่ได้ถูกเกริ่นมาตั้งแต่ตอนต้นเรื่องแล้วนะครับว่าโลกทั้งใบเองเนี่ยก็มีความพยายามอยากที่มาชิงไวเบรเนียมจาก Wakanda ไปนะครับพอ Wakanda ไม่ให้เนี่ยก็ไปตรวจหาเอาเองถูกไหมแล้วพอไปค้นหาในทะเลเนี่ยการโจมตีของชาวทาล็อกคานนะก็ถูกคิดว่าเป็นของชาว Wakanda และทีเนี้ยพอ Wakanda มาบอกว่าเดี๋ยวปกป้องแล้วก็ปิดความลับให้กับทาล็อกคานเองเนี่ยนะครับผมแปลว่าไอการโจมตีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในอเมริกาเองก็ตามนะครับผมหรือว่าจะเป็นในทะเลเองก็ตามเนี่ย Wakanda จะต้องรับผิดตรงนั้นไป แล้วอย่างเหตุการณ์การโจมตีเรือเนี่ยนะครับมีผู้เสียชีวิตเยอะถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมคิดว่ายังไงอ่ะนานาชาติ ยู เอ็น หรือว่าอเมริกาเองเนี่ยไม่ยอมอย่างแน่นอนนะครับผมต้องมีการไปเอาคืนต้องมีการไปแบบจัดการคืน และทีมที่จะไปเอาคืนเนี่ยจะเป็นทีมอะไรได้ล่ะครับก็คงจะหนีไม่พ้น Thunderbolt หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเราก็เห็นแล้วว่าตัวของวาวเนี่ยกำลังรวบรวมทีมอยู่ถูกไหมตัวของวาเลนติน่าเดอฟอนเทนเนี่ยนะครับซึ่งก็เห็นแล้วว่าเธอเป็นหัวหน้าของ ซี ไอ เอ นะในตอนนี้เนี่ยแล้วเธอเองอ่ะก็รู้ถึงเรื่องราวของ Wakanda ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ก็แกล้งตีเนียนมาตั้งเยอะเนาะถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยโอ้โหบอกไว้เลยว่าเธอจะมีบทสำคัญอย่างแน่นอนและเธอน่าจะนำทีม Thunderbolt เนี่ยนะครับผมไปถล่ม Wakanda ไปชิงไวเบเนียมจาก Wakanda มาหรือเปล่า ตรงนี้เองเนี่ยเป็นหนึ่งในความเป็นไปได้ที่สูงมากๆเลยนะครับเพราะมีการเกริ่นถึงตัวของวาวในเรื่องนี้มาด้วยค่อนข้างจะหลายจุดเลยถูกไหมนอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมยังไงก็แน่นอนอยู่แล้วอะว่าโลกใบนี้กังวลเรื่องไวเบเนียมมากๆเพราะว่าไวเบเนียมเองถือได้ว่าเป็นโลหะที่อันตรายมากถูกไหมสามารถแบบผ่านเครื่องตรวจจับโลหะไปได้แล้วก็ถูกนำไปสร้างเป็นอาวุธที่อันตรายได้ และอย่างที่ตัวของรามอนด้าได้บอกนะครับผมว่าจริงๆที่ Wakanda ไม่ยอมแบบอ่ะเอาไวเบเนียมออกไปสู่โลกภายนอกเนี่ยเป็นเพราะกลัวสิ่งที่โลกภายนอกจะทำต่างหากล่ะเพราะฉะนั้นเองเนี่ย position ของ Wakanda ในตอนนี้เนี่ยตกอยู่ในที่น่าลำบากมากๆเลยนะครับแต่ Wakanda เองเนี่ยพอได้ชูลี่มาเป็น Black Panther คนใหม่เนี่ยก็จะเป็นแบบ Black Panther แนวสายเทคโนโลยีเนาะก็อาจจะพัฒนาให้ Wakanda เนี่ยแข็งแกร่งแล้วก็มีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขึ้นมีกองทัพที่ดีขึ้นในการปกป้องนะครับผมแล้วเราอาจจะได้เห็น Wakanda กับทาล็อกคานเนี่ยร่วมมือกันหรือเปล่านะครับในการที่จะต้องต่อสู้กับศัตรูภายนอกที่จะเข้ามาชิงไวเบเนียมไปทั้งแคนดิเดตตรงนี้เองอ่ะไม่ได้มีแค่ทีม Thunderbolt นะครับแต่อาจจะรวมไปถึงวายร้ายใหม่ๆหรือว่า X-Men บางกลุ่มเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะเรื่องของ Mutant เองเนี่ยก็ถูกเกริ่นเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วถูกไหมแล้วก็นอกจากเรื่องของ Mutant เองเนี่ยนะครับก็ยังมีเรื่องของ Fantastic Four ด้วยหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ย Doctor Doom เนี่ยเป็นไปได้หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นภัยจากอวกาศเนี่ยที่ต้องการจะมาเอาไวเบเนียมไปอ่ะก็ยิ่งเป็นไปได้เลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสรุปได้เลยในตอนนี้นะครับผมว่าสถานการณ์ของ Wakanda ในตอนนี้หลังจากจบเหตุการณ์ที่เพิ่งแบบเจอศึกหนักหน่วงมาเลยถูกปะตกอยู่ในที่น่าลำบากมากๆนะครับและพันธมิตรเดียวที่ Wakanda พอจะมีเนี่ยก็คงจะเป็นทาล็อกคานเนี่ยแหละแล้วก็รวมไปถึงอาจจะมีทีมฮีโร่ยิบๆย่อยๆนิดหน่อยอ่ะแต่ถ้าเอาแบบในระดับประเทศเนี่ยก็คงจะไม่มีอ่ะครับผมทุกคนน่าจะมาลุมถึง Wakanda กันตามที่เนมอร์บอกเลยและเนมอร์เนี่ยอาจจะมีแผนซ้อนแผนอะไรอยู่หรือเปล่าก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับและรวมไปถึงเดี๋ยวถ้ามีเนมอร์มีบทมาอีกเนี่ยทาล็อกคานมีบทมาอีกอ่ะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงภายในได้หรือเปล่านะครับแบบว่าเฮ้ยการที่เนมอร์ยอมแพ้แล้วก็ยอมแบบคุยกับ Wakanda ได้เนี่ยตอนแรกมั่นใจว่าจะชนะเหลือเกินถูกป่ะแต่สุดท้ายต้องมายอมเนี่ยมันก็เสียหน้าอยู่เหมือนกันเนาะอาจจะมีแบบตัวของอาทูมาหรือเนมอริต้าเนี่ยนะครับผมแบบต้องการจะเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าก็พอจะเป็นไปได้เหมือนกันแต่คิดว่าเรื่องของเนมอร์เนี่ยน่าจะมีอะไรน่าสนใจอีกเยอะมากๆเลยและจะมีวันที่สงครามเนี่ยจะถูกนำลงมาเยือนยังทาล็อกคานอย่างแน่นอนนะครับและสงครามที่ Wakanda เนี่ยก็ยังไม่จบอย่างแน่นอนถ้าจะให้สรุปกันเนี่ยนะครับผมชะตากรรมของ Wakanda ในตอนนี้ตกอยู่ในที่น่าเป็นห่วงมากๆยังไงเนี่ยนะครับผม Wakanda ต้องเจอกับทีม Thunderbolt แน่นอนนะครับ Wakanda ต้องเจอกับอเมริกาอย่างแน่นอนแล้วก็นอกจากเจอกับอเมริกาแล้วนะครับยังมีขุมกำลังภายนอกอีกมากมายอาจจะรวมไปถึง ยู เอ็น หรืออาจจะรวมไปถึงตัวร้ายตัวอื่นตัวอย่างก็เช่น X-Men บางกลุ่มนะครับผมหรือว่า Doctor Doom หรืออาจจะเป็นเอเลี่ยนบางเผ่าพันธุ์ใน Secret Invasion อย่างเงี้ยอาจจะมีการลอบเข้ามาใน Wakanda แล้วก็ได้นะครับเท่ากับว่า Wakanda ในตอนนี้จากแค่เปราะบางนะครับผมเพราะเสียทิชาร่าเสียรามอนด้าไปถูกไหมมีชูรี่เข้ามาแต่มันเปลี่ยน position แล้วจะเป็นประเทศที่ดูแบบเปราะบางเพราะขาดผู้นำไปตอนนี้ไม่ใช่แล้วตอนนี้ Wakanda กลายเป็นเป้าหมายเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ต้องแบบมีการวางแผนอะไรต่างๆอ่ะเพื่อบุก Wakanda อย่างแน่นอนเลยนะครับทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนกับรายการ Comic World Daily หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ยังไงลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับคิดเห็นแตกต่างยังไงก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ